ว้าโอเคนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะเอาข้ามเฉยเลย What the fuck ปั๊บ โอ้โห เพื่อน นายระเบิดได้แรงมากสำหรับถ้าแบบตีตาครั้งเดียวคงจะ damage แบบ 999อะไรประมาณนี้
ยังว่าจะคือปีศาจ Ooh Get to wanna find when the lane no She is that like people, yeah, but I know and bingo. Ooh. Turn the fuck it down to disco. She for all my need and my ego. Yeah. 24 of a lane. Ooh.
เอาละครับต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านที่ดูนี้กันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวแล้วก็แจกนะครับ add-on Dirt add-on นั่นเองนะครับผมหรือว่า add-on ชุดเกราะ ดินนั่นเองนะครับผม นะครับ ก็ท่านผู้ชมก็อาจจะเห็นตอน ต้นคลิปไปสักนิดนึงนะครับ ถ้าผมไม่ลืมตัดเอาลงต้นคลิปนะโอเคครับหรือว่าปกคลิปนั่นเองนะครับ ก็จะเป็น add-on พวกชุดเกราะดินอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง มัน ดูจากสภาพดินใน Minecraft นี่มันก็จะดูจากไก่กาไปกระป๋องโคตรเลยนะครับ แต่ มันจะ ถ้าเป็นสำหรับตัว add-on นี้นะครับ เหมือน ดินปกติของ Minecraft หรือไม่นะครับ แล้วก็ต้องมาดูกันนะโอเคไป let's go อ่ะโอเคครับก็เดี๋ยว ผมขอทดลองอะไรแป๊บหนึ่งคือผมอยากรู้ว่ามัน craft ได้ไหมนะ
Okay.
โอเค แต่ถ้ามัน craft ได้ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างเจ๋งนะ เพราะว่าผมดู ผมมาจากเว็บ MCPE นะครับ ซึ่งคนสร้างเขาก็เป็นคนเดิมเลยนะที่สอนไม่ใช่ ที่ทำ add-on ถังน้ำภัยพิบัติอะไรประมาณนี้นะฮะโอเคเราจะมาลองดูกัน เฮ้ย ปึ๊บคือมัน craft ได้ปะ โอเคนะครับ craft ได้ โอ้โห ดูดิท่านผู้ชม เฮ้ย craft ได้ของแท้นะครับโอ้โหดูดิ คือแบบราคาง่ายมากนะ dirt นี่นะครับ ใช้ dirt ของแท้แน่นอนนะครับ ดูดิ พวก pickaxe อะไรประมาณนี้มีพวกที่ขุด pickaxe อะไร เยอะแยะมากด้วยนะครับ เดี๋ยวว่า เราจะมาลองดูกันว่าสิ่งที่หาง่ายขนาดนี้มันจะ เวอร์วังหรือว่าโหดอะไรแค่ไหนนะครับ โอเค ซึ่งถ้ามีพวกแบบแบตเตอรี่อะไรขึ้นนั่งบนตอนนี้ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคือ อยู่ดีๆมันก็ขึ้นมาแล้วผมก็เอามันกลับไปไม่ได้นะครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะโอเค ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าแบบมันรกหูรกตาอะไรประมาณนี้นะ โอเค ก็วิธีครับก็น่าจะแบบเหมือนชุดเกราะเหมือนพวก อุปกรณ์อะไรต่างๆ ธรรมดาเลยนะครับ โอเค เดี๋ยว เรามาอยู่กันในโหมดครีเอทีฟเหมือนเดิมก่อนนะฮะโอเค ปึ๊บอ่ะนะครับ ปึ๊บแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาใช้ชุดเกราะพวกนี้กันนะครับ ว่าดูซิว่ามันจะเป็นยังไงเอ้ยเดี๋ยวผมเอาจากตรงนี้ก็ได้นี่หว่า โอเคเดี๋ยวปรับเป็นโหมดsurvival เลยแล้วกันฮะอ่ะโอเคครับก็มานะครับดูซิว่า แบบพวกชุดเกราะอะไรประมาณนี้ดูซิว่าถ้าใส่แล้วมันจะแบบมีความหล่อทงหล่อเท่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับปึ๊บปึ๊บมา ดูดิ แต่ถ้ามันแบบปลอมตัวแบบเอาไปแกล้งเพื่อนได้ยิ่งจะโหดนะครับแบบปลอมตัวแบบเนียนๆอยู่กับดินอะไรประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราปรับมุมมองแป๊บปึ๊บอ่ะ เดี๋ยวดูซิว่าจะเป็นยังไง ว้าโอเคนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะเอาข้ามเฉยเลย what fuck ข้ามอีกแล้วอะโธนี่นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะก็เท่ดีนะไม่ได้ดูแย่อะไรนะสำหรับความคิดผมนะแต่ท่านผู้ชมคนอื่นก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะแต่ก็คือมันมีความแปลกนะมันก็เลยดูเท่นะฮะโอเคนะเดี๋ยวปรับเช้าสักครู่ เฮ้ยเดี๋ยว มันใช่หรอดูดิลวดข้างล่าง นี่มันชุดเกราะดินนะเว้ยอ้าว what มันจะเวอร์ไปไหน มันใช่เหรอพี่ชายเฮ้ยเกินไปเปล่าโอ้ชุดเกราะดินดูหลอดชุดเกราะเต็ม โห ยิ่งกว่าชุดเกราะเพชรอีกโอ้เกินไปบางที คือแบบโอ้โหเวอร์เกินนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนมุมมองแล้วก็ อ่ะโอเค น่าจะกดไม่โดนเองนะ โอเคนะครับแล้วก็จะกดไม่โดนเอ้ยไม่ใช่พูดผิดเฉยแล้วก็จะมาลองทดสอบดูซิว่า ดาบของ เจ้าตัวดาบ dirt หรือว่าดาบดินนี่นะครับ dirt sword นะครับมันจะแรงสักแค่ไหนกันครับปั๊บ เฮ้ยบ้าปะเนี่ย ปั๊บ ครั้งเดียวจอด เกินไปเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวต้องขึ้นสักหน่อยแล้ว damage มันเท่าไหร่ถ้าเขามีใน เว็บนะครับเว็บที่โหลดนะของเขานะครับ ขึ้นมา เป็นไง โหดป่ะ ถ้าโหดก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้อ่านอะไรละเอียดขนาดนั้นนะครับโอเคนะครับก็น่าจะโหดอยู่แหละคือแบบตีหมูแค่ตีหมูครั้งเดียวตายมันก็โหดเลยนะเพราะว่า ขนาดดาบแบบ netherite อะไรประมาณนี้นะฮะยังตีหมูประมาณครั้งสองครั้งหรือเปล่าถึงจะตาย เฮ้ยคือมันเวอร์จ้าด อะไรประมาณนี้เดี๋ยวลองตี Ravager ดูนะฮะ เป็นยังไงถ้าครั้งเดียวตาย บอกเลยมีช็อก <laughs> ช็อกก็เอามาเขียนใช่ไหมไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวดูสิกันนะฮะ ถ้าแบบตีตายครั้งเดียวคงจะ damage แบบ 999อะไรประมาณนี้ เฮ้ย บ้าปะเนี่ย เฮ้ย คือเอาจริงกับคนสร้าง เฮ้ย เกิน โอ้โห นี่ดินคุณ นี่คือแบบ นี่คือดินบ้านคุณใช่ไหมเนี่ย ดินบ้านคุณใช่ไหมเนี่ย ตีคือแบบ ครั้งเดียว อ้าว เดี๋ยว what ลืมลดเสียง ขออภัย ประมาณนี้น่าจะพออยู่นะฮะ ขอโทษทีนะครับ มีลืมลดเสียงเช่นเคย เฮ้ย โกงเกิน 999 เลยแหละจังหวะนี้ damage มัน เดี๋ยวเราจะลองไป ทดสอบกับ มังกรดูนะครับว่ามันจะครั้งเดียวหรือไม่นะฮะ โอเค เดี๋ยวขอสร้างประตูก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคมาเดี๋ยวเราจะลองดูกันนะเดี๋ยว ขนาด Enderman ที่ว่าเลือดเยอะๆก็ยังต้องตาย Ravager เลือดเยอะ ก็ยังต้องตาย โอ้โห ในแบบไอ้แบบตีการตีครั้งเดียวด้วยนะ ไม่ใช่แบบตีแบบแบบหลายครั้งนะครับ แบบครั้งเดียวคือแบบนัดเดียวจอดอะไรประมาณนี้เอ้ย ผมว่ามังกรต้องใช่เลยล่ะ นัดเดียวจอดเชื่อผมป่ะ เปล่า นั่นไง ว่าแล้ว โอ้โห what <laughs> คือแบบ มันโหดไป บางทีไอ้ดาบเนี้ย แถมคราฟง่ายด้วยนะประเด็น นะครับเกินไป ปึ๊บเอาแล้วมาเกิดตรงไหนเนี่ยอ่ะโอเคครับท่านผู้ชมครับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สงสัยแบบเกิดตรง เพิ่งแบบ เกิดตอนเริ่มต้นอะไรประมาณนี้นะโอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันเลยนะครับ ก็จะเป็น เอาอะไรดี เอาชุดเกราะก่อนแล้วกันเนาะเอาชุดเกราะแบบ แบบที่ ทั้งตัวเลยประมาณนี้เราใส่แบบครบเซตทีเดียวเลยนะครับ เพราะว่า ท่านผู้ชมคนไหนจะ คงไม่มีใครแบบใส่แค่แบบ เสื้อหรือว่ากางเกงแค่นั้นหรอกใช่ปะเพราะว่าแบบดินมันก็คราฟง่ายนะครับก็แค่ทุบๆๆๆมาไม่กี่อันก็ได้แล้วนะฮะโอเคนะครับก็ขนาดชุดเกราะเหล็กก็หาง่ายเลยนะสำหรับบางคนนะครับหรือว่าผู้เล่นเริ่มต้นก็อาจจะยากนะครับสำหรับใครบางคนนะครับโอเคคือเดี๋ยวเราต้องปรับเป็นโหมด survival เดี๋ยวต้องของเลย เราเป็นเราเยอะก่อนนะครับคิดว่ามันจะเป็นมันครับมันจะกี่เท่าไหร่ประมาณนี้ แล้วก็เอาอะไร โอเคครับผมก็ได้ทำการปรับเป็นโหมด Survival เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นจังไดนะครับโอเคมาเริ่มที่ Ravager ปั๊บเสกเข้ามา ปึ๊บ เฮ้ยเดี๋ยว ตอดเข้าอยู่นะ แล้วชุดเกราะเราเลือดเราลดไหมไม่ใช่เลือดเราลดอยู่แต่ชุดเกราะ เฮ้ย ไม่พัง What แล้วดีท่านผู้ชมแล้วดูแบบ Ravager ตีเราโคตร แรงมากโอ้แรงนะนี่ประชดนะครับโอ้โหโคตรเบาโอ้โหเกินไปหรือเปล่าเกินแบบเบาโคตรอ่ะจนกว่าเราจะตาย เดี๋ยวเราลองตีดู นัดเดียวจอด ถ้าไปสู้จริงๆเราไม่ต้องมีชุดเกราะก็ได้นะเราก็แค่ถือดาบไปนะยกเว้นมันจะมีหลายตัวนะฮะปึ๊บโอเคนะครับเดี๋ยว เรากลับไปที่ตรงเก่าของเราก่อนมีตรงไหนนะ อ่ะโอเคครับก็ได้ทำการกลับมาที่เก่าของเดิมเลยนะเดี๋ยวกินอาหารสักครู่กินอาหารขออาหารหน่อยเจ้าไก่น้อยงาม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 อ่ะพอดีว่าอ่ะ ไม่น่าเลย โอเคช่างมันแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเรามาดู creeper กันบ้าง เดี๋ยวระเบิดไม่โดนจะถอยไปทำไมล่ะปะโถ ปั๊บ โอ้โห เพื่อน นายระเบิดได้แรงมากสำหรับชุดเกราะนี้ โอ้โห โคตรแรงแรงเลยบ้าแล้ว เบาเกินคือแบบชุดเกราะ ทำด้วยอะไรอะไรประมาณนี้ทำด้วยดิน ดินบ้านคุณแข่งขนาดนี้เหรอ คนสร้างโอ้โหเกินไปหรือเปล่าเกิน เดี๋ยวเราจะมาดู ที่ขุด shovel แล้วกันนะฮะโอเคปึ๊บ เดี๋ยวเก็บของพวกนี้ก่อนเอา shovel แล้วก็ไอเขาเรียกว่าอะไร hoe นะครับ hoe นะฮะเดี๋ยวดู shovel มันขุดเร็วขนาดไหน ปั๊บ เฮ้ย เกินไปหรือเปล่าท่านผู้ชมอันนี้อยู่ในโหมด Survival นะครับแล้วดู ขุดเร็ว ผมคิดว่าเร็วยิ่งกว่าอะไรนะโหมด ครีเอทีฟอีกนะครับสำหรับการขุดดินนี้นะฮะ เดี๋ยวดู ขุดหินก็ไม่ได้เร็วเพราะว่ามันอย่างที่บอกมันเป็นที่ขุดดินแต่โคตรเร็วดูดิ เร็ว เร็ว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 ยิ่งกว่าไอ้นี่อีกป่ะ แล้วเด็กคือแบบเดินขุดเดินขุดได้เลย โคตรเร็วผมบอกเลยแบบเคลียร์พื้นที่แบบ เร็วจะจ้าดแล้วดูไม่มีวันพัง เกินไป คุณเอามาทำได้ยังไงเนี่ยทำแค่ดินเนี่ยโฮ แล้วดูโฮไม่มีวันพัง ก็โฮก็ไม่มีวันพังก็ถือว่าดีแล้วนะ โอเคแล้วก็ไม่ต้องซ่อมดูดิไม่มีแบบ ไม่มีวันพังเลยนะครับโอ้โหโคตรโหด สำหรับเจ้าตัว add-on นี้นะครับแล้วก็แบบ เดี๋ยวมาดูขวานกันบ้างผมคิดว่ายังไงก็ขุดเร็วแน่นอน ขุดเร็วแน่นอน ปั๊บ เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้ผมนึกว่าขุดได้ทีละ2บล็อกรัวๆแต่ที่จริงมันขุดเร็วเกินไปจนผมคิดไปเอง ดู นี่เห็นป่ะ โคตรเร็ว เร็วยิ่งกว่าโหมดครีเอทีฟอีกป่ะเนี่ย <laughs> แบบเกินไปหรือเปล่าเร็วประมาณนี้หมดโอ้โหตัดชิวๆเคลียร์พื้นที่ ชิวๆผมบอกเลยนี่แค่นี้แต่ก็เหมือนมันเหมือนโปรอยู่นะ จริงๆ เนี่ยเหมือนโปร นี่เหมือนโปรเละเลย นะฮะโอ้โห และแน่นอนฮะ ที่ขุดไอ้นี่นะแน่นอนได้ขุดหิน มาขนาดนี้แล้วถ้ามันขุดช้ามันคงไม่ใช่ ตอนนี้แล้ว นั่นไงว่าแล้ว โอ้โห เดี๋ยวมันขุดฐานได้ แบบมีเลเวลออกมา โอ้โหแล้วขุดโคตรเร็วเร็วเยอะกว่า pickaxe เพชรอีกเกินไป อ่ะโอเคครับมานะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาลองดูซิว่า แร่ต่างๆนะครับมันจะขุดได้เร็วแล้วก็ ขุดออกมาเป็นแร่ได้หรือเปล่านะครับ ปั๊บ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  โอ้ขุดทองได้ ขุดทองได้ด้วยแน่นอนขุดทองได้ก็ต้องขุดเพชรได้ เรียบร้อยฮะ โคตรเวอร์ผมบอกเลยว่าแค่นี้คือโคตรเวอร์โคตร god สำหรับเจ้าตัว add-on นี้ ดูแล้วดู มันดูสิว่าขุดเร็วไหมโอ้เร็ว เร็ว <laughs> แบบเหมือนเราหรือเหมือนเราไม่เล่นนะชีวิตรอดเอาจริงๆนะครับเดี๋ยวขุด Nether Quartz ดิ อ้าว Nether Quartz ขุดได้ไม่ได้ ขุดช้านะครับ โอเคสรุปคือ Nether Quartz ไม่น่าจะมาขุดนะครับ จริงด้วย ขุดไม่ได้แร่และก็ขุดช้าโคตรๆน่าจะขุดช้าทุกกว่าทุกอันเลยล่ะถ้าสลับเป็นการขุด Nether Quartz นะครับแต่โอ้โหอันนี้ เร็วดีไม่มีตกเหมือนเดิมนะครับโอ้โห กลายเป็น Netherite นะนะครับผมจำไม่ได้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะลองดู ขุดไม่ได้ โอเคสรุปไม่ง่ายก็คือในแร่แบบพวกใน Nether นะครับมันจะขุดไม่ได้นะครับโอเคอะไรประมาณนี้นะฮะ นี่น่าจะเป็นประมาณนี้นะสำหรับเจ้าตัว add-on เวอร์วังอลังเวอร์สุดๆไปเลยเดี๋ยวปุ่มตื่นค้าง นะครับ โอเคก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับก็ขอบคุณที่ตามชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย